สวัสดีครับทุกคนThe Frank นะครับ วันนี้เราจะมาเปิด บล็อกแวนการ์ดนะครับ cardfight vanguard overdress D-CP03 นะครับ เป็นซองสุ่มที่จะมีการ์ดรหัส rare ขึ้นไปนะครับ ของจากการ์ดชุด DBT03 เนี่ยออกมาให้เล่นก่อนนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้เราจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับผมก็
น่าจะเกลือครับเข็มตี
มี 5 สีเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะแล้วก็บล็อกนี้เราจะมีพิเศษเป็น
เวเจอร์พาวเวอร์
DSR 2แบบนะครับ เป็นสีเขียวกับสีเทาที่แล้วแมกโนเลียกันเลยนะ
ไปเรียกับคุกเซอากาวิตี้
เซราฟ นั่นแหละเซราฟมาที่อย่าง มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ
สีเขียว แบ็คเบิร์ก
ไปกันเลย
เอาอะไรวะ
นี่นะครับคือ art กล่องนะครับ สวยงามนะครับ เป็นแดง
ห้าสี
5 สีแต่แดงออกหน้ากล่องตลอดนะ ปาบ
แล้วก็มีการ์
มาดูโอ้โห
ดพิเศษ
ลืมไม่ได้เปิดนาน
สองอาร์ต
โอ้หมดแล้วไม่มีดวงแล้วแข้งฉีกดวงมาแล้วเนี่ย
มันจะเกี่ยวกันไหมการ์ดข้างในมันจะเปลี่ยนไหมไง
เปลี่ยนดิ
โอเคมาเรามาดูของแถมที่เขาให้มานะครับ เป็น เยอะแยะมากมาย
ตัวเริ่ม
บอกเลย
เป็นตัวเริ่มกับ
สาย เขาเรียกว่าสายอะไร
สายไปแล้ว
เป็นเด็กของใสนี่ครับ
เจ็ดบาป
เจ็ด
ใช่
บาปทั้งเจ็ด
กีดอน
ดีดอน
นี่มินให้ตัวเริ่มกับเกตอันนี้เกตหนึ่งมานะครับ เป็นลายๆของสายนั้นก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น สายอุกกาบาต
ไลน์ของกระบาดกาวิตี้
นี่ ก็ให้เกตศูนย์กับ
แล้วก็งานแบ็คเบิร์กอะ
เกตหนึ่งมานะครับ ต่อไปซักเบิร์กก็ให้เป็นตัวเริ่มกับ ไอ้นี่เหมือนกัน แล้วที่เหลือเป็นอุกกาบาต
สี่ลูก
สี่ลูก
ก็ว่าสี
ก็ใครซื้อ4บล็อกก็จะได้16ใบไว้ใส่ให้เต็มเด็กพอดีเลยนะครับก็
อาร์ตแคมป์อย่างนั้นน่ะเหรอ
อ่ะ เรามาลองเปิดกันดีกว่า
จะขอเปิด
เจ้าของบล็อกมั้ง
เอาให้เจ้าของกองเขาเปิดดิ เออเอาไม่ทันแล้ว
ฮะ
เอาฉีกแล้ว
ให้เจ้าของกองเขาเปิดดิ
อุ้ยมาเลยถึงนี่
เฮ้ย
แยกแทน
แยกแผนเนี่ยได้อะไรว้าวๆก็ให้ดูด้วยนะ
เอาอันนี้ แยกอะไรครับ
ใครแยก
เขียว
อาร์ตแคมป์กันอย่างนั้นเลย
ที่มันแคบไป
ไปไปรษณีย์เลยนะ
พี่ก็ดูดิ
เขียว
ไม่มีไป
เหลืองอยู่ไหน
เดี๋ยวยังไม่ได้ตั้ง
เหลืองตั้ง
เขียวเขียวเอาเลย
ลืมบอกคือจะบอกว่า SP จะมีบล็อกละ4ใบนะครับ ก็เราเปิด4กล่องเราก็จะได้16ใบ
อุ้ย SP มาแล้ว
โอ้โห ใบแรกไปเลย
เป็นสีเหลือง
สีเหลือง
yellow
ทำไมต้องเป็นคุณ
ข้างในเพียบเลยด้วย เดี๋ยวเย็นใจเลยด้วยเต็มเลย
ไอ้
เดี๋ยว
โดนแล้วยังไม่ทันได้เล่นเลย
ไม่
เขาแ
ถึงพรีเมียมนะ
ใช่
ค่ดูก่อนอาจจะยังไม่โดน
นะสีชมพูเต็ม
โดนแล้วนี่โดนแล้ว
ฮะ
โดนเลย
โดนแล้วประกาศแล้ว
สวยนะ ฮะพี่มองแบบเลยโอ้โหทุ่งกุหลาบเต็มเลย
โอ้โหเหลืองรัวๆบอกไม่นุก
เฮ้ย เอาจริงไม่มีใครลง
เอา <laughs>
แดง เขียว
เดี๋ยวมีสีเหลือง
เอาเอพีแยกไว้นะ
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
ผมยังไม่ได้เหมือนกัน
เปิดได้พีรัวๆเลย
ลืมไปบล็อกเนี่ยมันจะมี trigger
เป็น
critical ที่จะมี
บูท
skill ด้วยนะครับผมเมื่อมัน
เข้าโซ
boost เสร็จเนี่ยนำมันเข้า soul นะครับจิ้ม unit 1ตัวบวก 2,000 นะครับผม คือไอ้เข้า soul เข้าใจแต่บวกทำไม 2,000 คือ deck วันนี้ที่ deck ไหนปัดเศษมั้ง
ไว้ปัดเศษไงปัดเศษ
2,000
อาจจะมีในอนาคต
อนาคตอาจจะมี
deck ที่ต้องตี10 10 16อ่ะ
โอ้โห
ไอ้10
โอ้ยเขียว
โอ้เขียว
อะไรอ่ะเงาตามจิตเหรอ
หมดแล้วอ่ะอีกใบเดียว
ไม่ดีเลยเงาดำติดมีอาร์พี
เดี๋ยวมาอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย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 
ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่มันไม่ได้เรื่องเลย ไอ้อุ้มไปเปิดได้ SP 3ใบแล้วอะเราจะไม่ได้สักใบเลย
ยังไม่ได้สักใบเลย
ไม่ไหวสิ
อ้าวเลิก เฮ้ย
โอ้ย
ของพี่อุ้มนี่หว่า
คุณดูขอบคุณครับ
ไม่เดี๋ยวของผมเป็น DSR ไง
อ๋อ
อ้าวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ประเด็นคือซองนี้โอ้โห
เอาไป 5ใบ
ไม่
แดงล้วน
เปล่า
เฮ้ย แปลกๆนะ
ที่5ใบ SP 5ใบเหรอ
ไอพีมี5ใบ
เออ SP มี5ใบ
ฮะ
SP มี5ใบ
เอาเหรอเออ SP มัน5ใบวะลืมละนั่นแหละ
อ่ะมาดู
ก็ ดูบล็อกแรกของเราครับว่ามี SP อะไรมั่งนะครับขออนุญาตนะครับเจ้าของ ยังไม่เจ้าของ นี่นะครับ
ฮัลโหลครับ
สวยงาม นะครับผม
ครับผมถ้าไม่มีใครอยู่บ้านรบกวนมาวางไว้ตรงกำแพงบ้านก็ได้ครับ
บล็อกแรกก็เป็นงี้นะครับต่อไปเราไปบล็อกต่อไปกันเลย
เดี๋ยวเรา เปลี่ยนเลยไหม
ซอย2ครับผม
นะ
หลังคาสีเขียวอ่อนครับ
เสร็จแล้ว
มาบล็อกที่2นะครับผม
อ่ะเปิดเลย
ผมยังไม่ได้ไป SP เขาเลย แดง
โอเคเปิดเลย
เฮ้ยบล็อกแรกแดงออกไม่เริ่มไม่สนุกละอุ้ยโยม
ไหน
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ใบแรกเข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับอุ้ยมาต่อ
คิวทอง เฮ้ย
อุ้ยอุ้มอย่างนี้เรียกว่าเจ็บหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่
เนี่ยพี่เลยเท่ากัน
เด็กเท่ากันโอ้ยิ้มเลย ขอแดงหน่อยดิพี่อุ้มเปิดหน่อย
อ่ะ
สีเทาอยู่ไหนวะ
ยังไม่ได้ขึ้น
เอาเริ่มใหม่เลยพี่ยังไม่มาเลย
เอามาเลี้ยงดิอุ้มเอาไปเลี้ยงดิ อุ้มเอาไปเลี้ยงด้วย
นี่ไหนเทา
เนี่ยเถา
อ๋อกูวางไว้นี่ว่ะวางเองเลย
อุ้ย
น้ำเงินน้ำเงิน
ม่วง
อุ้ย
แดง
เฮ้ยทำไมไม่
<laughs> มาแล้ว
อุ้ย
พวกคุณส่งกันยังไงไม่
ตัวใช้
ผมใช้เลย ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีละ
อุ้ย <laughs>
ฝาก
ตามพี่
ว่าหมดแล้วเหรอไอ้ใจหมดแล้วเหรอ
อะไรใบหนึ่งมั้ง5 ใบปะมัน5ใบปะ
เด็กไป
ฝากไปเลี้ยงด้วย
ตัวใช้ไอ้นั่นกูไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่นสายนั้น
แดงอยู่ไหน
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน กูตรงนี้กัน เฮ้ยเหล็กใบเดียวเนี่ยเร็วจังอะ ไม่รู้เลย
เออไม่อาจจะออกสิ่งแรงๆก็ได้ใครจะรู้
เฮ้ย
อาจจะคิดเลขก็ได้แบบนี้
สิ่งแหล่
เออ
สิ่งแหล่ๆ
แหนมเงินปะ
ฝากไปเลี้ยงด้วยไม่มี
แล้วอะไรเนี่ย
มองไม่ออก
เออ
มันเต็มมือให้เต็มมือกูไปหมดเหรอ
สตินิดนึง
แดงไปไหน
นั่นไง
ไม่ฝากให้อุ้มเอาไปเลี้ยงเลย DSR ไหมอุ้มฮะ
หมดแล้ว
ลุ้น
เอ้ย
อาจจะลุ้นเดท
ใบนี้ไม่มีในบล็อกแต่ว่ามีให้สุ่มนะครับ SP เหมือนบาร์กับ
ไม่
ชาลอน
ใช่เราไปนี้ไม่มีในบล็อกหรอ
ไม่เขาเจ็ดหนึ่งมันอยู่ในนอกตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
หมดแล้ว อะไรครับเนี่ย
หมดแล้ว
อ่ะเอาไปแยกเลย เยอะอะพี่เคนส่งให้คุณรัวๆเลย
ก็เอาไปเลี้ยงเลย
ยังไม่ได้เปิดยังไม่แกะขออันสุดท้าย
เฮ้ยที่ของ
สวยจัง อ่ะแฟงเหลือหน่อย
เดี๋ยวนะ
เอาเปิดหน่อยยังไม่ได้เปิดเลย
อ่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
เอาไปเลี้ยงก็ครบแล้วไง5ใบอาจจะมี DSR เลือกเอา
โอ้ เขียว
ดับฝัน
เขียว
ไม่มีวะบล็อกนี้ ไหนเหลือง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มีใบนี้มันจะไปเอา
การ์ดอะไรวะ
ไงสวยไหมเปิดมาไม่ได้ก็พีป่ะฮะ
ไม่คือกาวตี้ เดสทรอยเยอร์
นี่พี่อุ้ม
ของฉันรัวๆเลย
ออกของของไทย
เฮ้ย 16อีกแล้วอ่ะ
ประมาณ 15 16 เลย
16 17
เดี๋ยวนะแล้ว อะไร
อ่ะรวมกับบล็อกเก่าไงอ๋อ
ยังไม่เสร็จเลย
อ้าว17ไปแล้ว
ไม่
เราให้ดูแค่ SP ป่ะหรือให้ดูหมด
ให้ดูเวทอ่ะเดี๋ยวนะ โอ้โหเบอร์แล้ว
18ใบว่ะ
ทำไมยอดมันทะลุโลกอ่ะ
มาดู SP ของบล็อกนี้นะครับ
มีแต่สีเทาปะ
กินดอนทะลุโลก
ฮะ
เออ
สีเทาปะ SP
ฮะ
สามใบแล้ว
นี่บล็อกนี้บล็อกที่2อ่ะต่อไปเดี๋ยวบล็อก3
ข้างหลัง
มาบล็อก3นะครับ
โอ้แล้วสองแรกอยู่แต่แล้วมาหยิบข้างล่างอ่ะ
สองได้จากข้างล่าง
เราหยิบข้างล่างอ่ะ
โอ้โหมีลูกบอลเลย
อะไรวะเนี่ย
มือหยิบ SP ชัดๆ
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
แดง น้ำเงิน
กูเปิดเจอที่แค่ใบเดียวเองวะกูเลยจะเปิดมาแล้ว
เขียว
แล้วทำไมกูเจอได้อย่างนี้ให้
น้ำเงิน เทาอยู่ไหนเทา
แดงครับแดงเงิน
เทา เขียวเหลือง
เขียว เหลือง
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินแดงอันเดียวยอด
ยอดเลยผมรู้สึกกูจะเจ็บว่ะ
อ่ะลายของยุทธเบิก
โอ้ย
เฮ้ย
เทา
อะไรวะเนี่ย
ตัวเริ่มด้วย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุกกาบาตบอย
หรูเลย หรูเลย อะไรวะมีนี่ฟอยด้วยเหรอโอ้โห
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้มเจ็บปะเนี่ย
แดง
อุ้มเจ็บเปล่า
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บครับแต่ผมกำลังยิ้ม
เขียวเขียว
ยินดีนะครับ
ผมไม่ยิ้มเลย
ผมยิ้มเลยครับ
เหลือง ใครนี่ยิ้มมันคืออะไร
ยิ้มเลยครับ
เริ่มเลย เทา
เฮ้ย
กี่ใบแล้วใครใบเดียวเนี่ย
เทา
แดง
ฮะ
เหลือง ไอ้แดงเทา
พี่บอกว่าใช่ดิ ใช่ดิ
ไอพีป่ะใหญ่ไอพีป่ะ
น่าจะใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
ไอพีออกแล้ว
สีเหลืองวะ
สีเหลือง
ครบแล้ว
สีเหลือง
ครบแล้ว
นั่นน่ะ5 ใบยัง
โอ้ ว่า
เหลืองเหลือง
ของแฟงอยู่ไหนของแฟงอยู่ไหน
สุ่มอะไรกันวะเนี่ย
น้ำเงิน
ของแฟงอยู่ไหน
คราวหน้าผมจะไม่ให้ใครเลือกบอลอีกแล้ว
เรา
ก็เมื่อกี้เขาถามแล้ว
เฮ้ย
นะใช่ไหม ว่าให้ใครเลือกใช่ไหม
ไม่แต่ให้หน่อยก็ได้ไหม จินตนาการ นิดนึง นะเอาไป
เปิดข้างๆมาเลยแบบไม่สนใจแล้ว
เขียว เขียวเขียว
อ่ะเราให้ดูเลยก็ได้เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะ
เทา เทาเทาเทา น้ำเงิน
นี่ครับ SP ของ บล็อก ที่3ของเรานะครับ โอเค
บอกคนนัดผมไว้5 โมง
มาบล็อกสุดท้ายของเราเพราะว่าหมู่บ้าน
Final
พอหมู่บ้าน
ที่จะออก SP ของสีแดงบ้าง
Final Final
มันก็ SP แดงมันก็ไม่ได้น้อยนะ ไม่ไหนวะ ผมขอ
Final
เขาลืมหรือเปล่าลืมใส่เหรอ
สรุปบล็อกนี้ไม่มี SP เลยอ่ะ
อุ้ยเขียวมาก่อนเลย
เฮ้ย เขียวเหมือนกัน
อ้าว
อ้าว
โอ้ จบ
ไปแล้วสองใบยังไวเลย
สรุปคนเจ็บหนักสุดเบต้านั่นเอง
ทำไมไวจังอะ
ไหนแดงวะ
เงิน
แดง
เขียวเขียวน้ำเงินเทา
แดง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  เขียวน้ำเงิน
เขียว เหลืองเหลืองเหลือง
พี่ผมบอกว่าหยิบบล็อกที่มี DSR ไม่ใช่บล็อกที่ไม่มีสีแดง คุยกันถูกวิธีคุยกันถูกเรื่องไหมเนี่ย
เอ้ยเรือมาไหนอ๋ออยู่นู่น
ไม่มีอะไรให้กันเลยเหรอ
เหลืองเหลือง
นี่มีครบทุกสีเลยอันนี้
แดง เขียว
น้ำเงิน
อ่ะเฮ้ย
เทาแดง
โอ้โห โอ้
มายัง
โอ้โห แต่ไม่ได้หาแรกแบบนี้
อ้าวจบแล้ว หนึ่งใบเอา
ยังพี่ไข่ใบ
ยัง
ไข่ใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
ไม่ไป โอ้
กาวตี้เดสออเยอร์
เขียวเขียว น้ำเงิน
มันหลดเฟรม
แดงอยู่ไหนอะ
แดงอยู่
เดี๋ยวนี้
โอ้ แดงเหลืองเทา เอาค้างเลย
อยู่ที่ใครหรือเปล่า บล็อกใบสุดท้ายอะ
เฮ้ยเหมือนที่อุ้มเลยเอาไม่ใช่
ปากเฮ้ยไม่ได้อยู่ที่ผมเนี่ย
อยู่ที่พี่ว่ะ
อะไรอะ
อยู่ที่อะเอ็นที
สีเทาครับผม
สีเทาครับเป็น
อะไรเนี่ย
โอ
อู้
้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แต่ใกล้เคียงใช่ไหมอุตส่าห์เกียร์สองมาแล้วนะ
โอ้โห
โอ้
ฮะ
แล้วออกอะไรนะ
อุตส่าห์เกียร์สองมาแล้วด้วยนะ
ยอดจริงทุกคน
โอ้โห
แดง
นี่แดง
น้ำเงิน เทา
โอ้โหตอน
เอาให้เล่นได้ก่อน SP เนาะ
อ่ะอุ้มไม่ใช่ไปนี่เหรอลายลาย
ไม่ใช่
มาถูกแล้วนะเกียร์สองแล้วใช่ไหม
อ่ะ
แต่มันไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราให้ดู SP
อุ้ยแต่นั่นโคตรสวยเลยอันนี้โคตรสวยเลย
บล็อกท้ายของเรานะครับนี่
ต้องมา
อ่ะอุ้มบอกมาเกือบถูกทางแล้วมาเกียร์สองแล้วแต่ว่าไม่ใช่นะ
นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับกับการเปิด DCP03 นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมี เล่นกันด้วยนะครับว่าเราเด็กไหนมันว้าวๆบ้างนะครับผมวันนี้
ของเล่น
ไม่เขี่ยขยะเลยเรานะฮะ
ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย โคตรสวยอะ
ไม่เขี่ยขยะ